เตือนผู้มีรายได้น้อยลงทะเบียนใช้ไฟฟ้า 50 หน่วยฟรีภายใน 31 ตุลาคมนี้ กรมอนามัยห่วงกลุ่ม 608 ติดโควิด -19 จากงานบุญแนะสวมหน้ากากล้างมือ ร่วมพูดคุยกับผู้กำกับและนักแสดงจากมินิซีรีส์อากงจ๋าป๋าไม่รู้ ติดตามพร้อมกันทุกประเด็นได้ในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ 30 นาทีต่อจากนี้ค่ะ ทั้งข่าวสารสาระและความบันเทิงมากมาย เตรียมมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ สามารถชมเราได้นะคะ สดๆ ทางช่อง 3 กด 33 และสามารถฟังเราย้อนหลังได้ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกนะคะ ไปที่เรื่องราวดีๆค่ะ ล่าสุดทางรัฐบาลนะคะ ได้ขยายเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาไปอีก 7 เดือนค่ะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยสนใจอยากเข้าร่วมโครงการก็สามารถลงทะเบียนได้ภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบการขยายเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้ไปจนถึงเดือนเมษายนปีหน้านะคะสำหรับครอบครัวไหนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือน ติดต่อกัน 3 เดือนจะได้สิทธิ์ค่าไฟฟรีค่ะ หากใช้เกิน 50 หน่วยต่อเดือนให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการในวงเงิน 315 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนค่าน้ำประปากรณีใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาท จะได้รับเงินสนับสนุน ค่าน้ำประปาในวงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ กรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน 315 บาท ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นผู้รับภาระในการชำระค่าน้ำประปาทั้งหมดค่ะผู้ที่มีรายได้น้อยที่ประสงค์จะขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือในระบบดังกล่าวนะคะ ยังมีเวลาค่ะให้ลงทะเบียนกันได้อยู่จนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ โดยเข้าไปได้ที่เว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ของกระทรวงการคลัง ตามที่เรากำลังจะขึ้นให้ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเว็บไซต์ขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-109-2345 ค่ะ
เอาละค่ะมาต่อกันที่สถานการณ์โควิด -19 นะคะที่ถึงแม้ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็จะปรับลดระดับโควิด -19 ลงนะคะจากโรคติดต่อร้ายแรงมาเป็นโรคติดต่อเฝ้าระวังแล้ว แต่ล่าสุดค่ะทางกรมอนามัยก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงนะคะถึงกลุ่ม 608 เพราะว่าช่วงนี้นี่เป็นเทศกาลกฐิน
ใช่ค่ะ
งานกฐินเต็มไปหมดเลยนะคะเกรงว่ากลุ่ม 608 นั้นจะเสี่ยงติดโควิด -19 ค่ะ ช่วงเดือนตุลาคมและพฤศจิกายนของทุกปี จะมีประเพณีทอดกฐิน ซึ่งจะมีการรวมตัวกันของพุทธศาสนิกชนจำนวนมาก อธิบดีกรมอนามัยท่านก็เลยเป็นห่วง โดยเฉพาะกลุ่ม 608 ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัว เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ หากเดินทางไปร่วมงานบุญ ก็อยากให้ดูแลตัวเองเป็นพิเศษ รวมถึงคนใกล้ชิดที่ไปร่วมงานด้วยนะคะ บางทีเนี่ยกลุ่ม 608 ไม่ได้ไป
อืม
แต่คนใกล้ชิดเอาเชื้อมาติดก็มี
ค่ะ
ดังนั้นจึงต้องย้ำเลยนะคะว่าการไปทำบุญเนี่ยไปได้ แต่ขอให้ปฏิบัติตามหลักสุขอนามัยขั้นพื้นฐาน สวมหน้ากากอนามัย เลี่ยงสถานที่ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก และหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เมื่อต้องสัมผัสวัตถุร่วมกัน ถ้ารู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะคะ ก็ให้สังเกตอาการ และตรวจคัดกรองด้วย ATK ค่ะ
อิ่มบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาอิ่มท้องกันบ้างดีกว่านะคะ
เลิศค่ะลูก
เพราะว่าจะพาทุกคนเนี่ยนะคะ ไปงานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญปี 65 ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ จะบอกว่าเหลืออีกแค่ 2 วันสุดท้ายเท่านั้น
2วันสุดท้ายแล้ว
ดังนั้นต้องรีบไป้นะคะ
โอ
แล้วก็วันนี้ค่ะ พี่ก้อง and the gang จะพาเราไปเช็คอินดูว่าร้านไหนอร่อยบ้าง ต้องติดตามนะคะ แล้วก็ช่วงหน้าเรามีข่าวบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พิธีกรรายการข่าวสามสีค่ะ
ครับผม
วันนี้เราสองคนก้องกับปอค่ะ
ครับ วันนี้มาแนะนำร้านที่จะไปอยู่ในงานลิ้นติดโปรแฟร์นะครับผมบอกเลยว่ามากกว่า100
ค่ะ
ร้านแล้วก็เป็นพันเมนูเลยแต่อันเนี้ยเราเลือกมา
แค่3อย่างให้ลองดูว่าอร่อยแค่ไหนมาอันแรกเลยค่ะ
อุไรรัตน์เชียงใหม่นะครับผมคือของเด็ดของดีเขาคือนี่ไส้อั่วดูขนาด
เชียงใหม่ ไส้อั่วเห็ดเผาะ
ครับ เนื้อแน่นมันน้อยครบเครื่องสมุนไพรหอมกลิ่นเตาถ่านทานคู่กับ
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
อันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีแคบหมูแคบหมูก็มี3แบบค่ะสามสหายแบบติดมันไร้มันและแบบหมูกระจกค่ะต่อไปค่ะเป็นร้านข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนจีนนี่ค่ะเป็นเจ้าแรกเจ้าอยู่ต้นตำรับมากๆเลยนะคะจุดเด่นคือใช้กะทิสดๆแล้วเขาเพิ่มเมนูใหม่มาอันนี้ค่ะข้าวต้มมัด
ครับ หมูกระจกด้วย ข้าวต้มมัด
อู้สูตรโบราณค่ะมัดใหญ่ต่อไปค่ะคุณบอ
ร้านแม่เล็กหมูหวานเนื้อสวรรค์เนื้อเค็ม
ทางร้านนะคะนำเนื้อหมูเนื้อวัวอย่างดีนะคะใช้ไว้ในการหมักเนื้อเนี่ยค่ะแล้วก็หมักเนื้อกับหมูเนี่ย12 ชั่วโมงตากแดด
12 ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมง
ครับ
ร้านเขาเนี่ยนะรสชาติของเขาเนี่ยจะไม่หวานมากไม่เค็มมากจนเกินไปแล้วเป็นชุดอย่างนี้ด้วยค่ะชุดฝากกลับบ้าน เป็นชุดไปฝากที่บ้านได้เลยทั้งชุดอย่างนี้ทั้งชุดเลยนะคะสามารถไปฝากที่บ้านได้เลยทั้งหมดนี้นะคะเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะในงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะที่มาจัดโชว์ในวันนี้นะคะ
ครับ
จริงๆมีพันกว่าเมนูค่ะที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น B นะคะวันที่ 20 ถึง
ครับ
26 ตุลาคมนี้นะคะ
ในงานนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นเพียบนะครับและราคาจับต้องได้แน่นอน
วันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่นะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที
เดย์แฮร์แชมพู
MamyPoko Pants Premium Extra Dry
ไทม์ไทย เมาท์สเปรย์
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการข่าวสามสีนะคะ กับความสดใสของสาวๆ LAST IDOL THAILAND ค่ะ ที่ล่าสุดเขาก็ได้เปิดตัวซิงเกิลที่ 2 กับเพลงหลักที่มีชื่อว่า Seishun Continue ก้าวต่อไปค่ะ ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงาน Last Idol Second Single First Performance ที่สาวๆ Last Idol Thailand ไปร่วมเปิดตัว และพบปะกับแฟนคลับกลางสยามสแควร์วัน งานนี้นะคะน้องๆ ยังนำโชว์พิเศษในเพลง Seishun Continue ก้าวต่อไป พร้อมด้วย Coupling Song อีก 4 เพลง ไปโชว์ให้ได้ชมกันแบบสดๆด้วยแหละค่ะ
แต่สำหรับใครที่พลาดงานนี้ไปไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าน้องๆ LAST IDOL THAILAND ทั้ง 26 คน จะเตรียมขึ้น stage อีกครั้งค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคมนี้นะคะ บนเวทีเดียวกันกับศิลปินไอดอลจากประเทศญี่ปุ่น วง The Funjun Bungaku Girls นะคะ ในคอนเสิร์ต The Funjun Bungaku Girls Musical Revue X Last Idol Live in Bangkok ค่ะ ที่ Live House Third Studio รามคำแหง 81 นะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับของพวกเธอเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยละค่ะ
จะบอกว่าแทบทุกสัปดาห์เลยนะคะ ที่ Search Studio ของเราเนี่ยไม่เคยว่างเว้นเลย เพราะว่าอย่างวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เพิ่งมีความประทับใจกันไปสำหรับคอนเสิร์ต In the Studio with Soul After Six นะคะ เป็นการกลับมาในรอบ 3 ปีของวงโซในตำนานเมืองไทย อย่างวง Soul After Six เจ้าของเพลงดังอย่างรักเก่าๆนะคะ หรือว่าก้อนหินละเมอนะคะ อยากจะร้องสักท่อนไหมคะ
อ่ะมองไกลๆคิดอ๋อพอ
ไม่ พอนะคะ และอีกมากมายบอกได้เลยว่าบรรยากาศวันนั้นเนี่ยแฟนๆ กว่า 250 คนเต็มอิ่มมากๆ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าระบบแสงสีเสียงใน Live House คือที่สุดจริงๆ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกๆ คนด้วยนะคะ ที่ไปชมคอนเสิร์ตกันในครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ นั่นก็คือ SCA นะคะ Superstar College of Arts นะคะ ร้านเตี๋ยวตุนขุนพลนะคะ และร้าน Greenhouse ที่คอยสนับสนุนอาหารอร่อยๆ เติมพลังทั้งทีมงานแล้วก็ศิลปินเลยค่ะ
และส่วนอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ Live House Search Studio เหมือนกันนะคะ ก็คือโชว์สุดพิเศษค่ะของนักเล่าเรื่อง และนักจัดรายการวิทยุชื่อดังของเมืองไทย มาโนชพุตาน and the Lamp ที่จะนำเพลงจากอัลบั้มในทัศนะของข้าพเจ้า มาแสดงแบบยกอัลบั้มเป็นครั้งแรก แบบไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ ในรอบ 26 ปีเลย บนเวทีในรูปแบบ Live House ในวันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายนที่ Search Studio รามคำแหง 81 จะจำหน่ายบัตร Early Bird นะคะในวันที่ 28-31 ตุลาคมนี้จำกัดที่นั่งค่ะ เพียงแค่ 250 ท่านเท่านั้น ซื้อบัตรได้นะคะที่ www.thaiticketmajor.com และเคาน์เตอร์ Thai Ticket Major ทุกสาขา และแน่นอนทุกคอนเสิร์ตที่กล่าวมาสามารถติดตามรายละเอียดได้นะคะ ทาง Facebook Search Studio ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็อยู่กับผู้กำกับแล้วก็นักแสดงนะคะจากมินิซีรีส์เรื่องอากงจ๋าป๋าหรือป้าต้องถามอีกทีนะคะป๋าหรือป้าคะ
ป๋าค่ะ
อ๋อป๋าโอเคค่ะป๋าไม่รู้อยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะขอต้อนรับทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นด้วยการให้แนะนำตัวทีละท่าน
ครับผมสวัสดีครับชื่อแม็กกี้นะครับสุทธสิทธิ์เป็นผู้กำกับครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะนิวปฏิตาค่ะ
สวัสดีค่ะอาห่วงค่ะ
ครับสวัสดีครับแบงค์โปลิสมงคลสุขครับ
สวัสดีค่ะนีนค่ะ
สวัสดีครับอวจิรวัฒน์ครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนต้องถามคุณผู้กำกับก่อนเลยนะคะเป็นคำถามที่ยากมากค่ะมินิซีรีส์เรื่องนี้คือเป็นแนวไหนเรื่องราวเป็นยังไงคะยากไหม
มันเป็น romantic comedy ครับแล้วก็เป็นแบบมันอบอุ่นเป็นความอบอุ่นของครอบครัวความฝันแล้วก็ความรัก ในครอบครัวครับในหลาย generation ทั้ง generation ของอากง generation ของคุณป้าแล้วก็ generation ของเด็กๆ
อ๋อเห็นเขาบอกว่ามันเป็นความรักวัยรุ่นที่ต้องปกปิดความลับผู้หญิงกับผู้หญิงนี่มันคือยังไงคะขยายความนิดนึงค่ะ
ตื่นเต้นเลยอ่ะ
ไม่ที่เขาปกปิดนี่คือตามชื่อเรื่องเลยครับเป็นอากงจ๋าป้าน่ะไม่รู้นะว่าสองคนนี้คบกัน
ครับ
ประมาณนี้ครับนี่แหละ
โอเคเข้าใจ
เกจิเกจิ
ค่ะถามน้องๆในฐานะที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ตอนนี้
ค่ะ
พวกเราก็ลืมๆไปแล้วนะ
นานมากแล้ว
ชีวิตจริงเนี่ยเป็นคนที่มีความฝันแล้วก็มีความมุ่งมั่นเหมือนในเรื่องไหมคะแต่ละคน
ห่วงก็เหมือนเลยค่ะเหมือนตัวปันๆเลยค่ะว่ามีความฝันแล้วก็อยากจะทำให้ได้ค่ะแล้วก็เหมือนตอนนี้ค่ะที่ห่วงกนินกำลังจะเข้ามหาลัย มันก็ต้องต่อสู้กันหลายๆอย่างเลยค่ะ
แบบทำยังไงก็ได้ให้แบบได้ตามที่ฝันค่ะ
แล้วก็เรื่องที่มีความลับกับที่บ้านเหรอคะก็มีเหมือนกันไหมคะ อ่ะถ้าบอกก็ไม่รับ
พิธีกรหรือว่าสืบสวนสอบสวนคะเนี่ย
ก็อยากรู้ไงว่าแบบวัยเนี้ยเราก็เป็นแม่คนเราก็แบบ
ก็เลยดุเป็นพิเศษในคำถาม
มีไหมคะมีไหม
ก็
มี
ค่ะ
แล้วแต่บางเรื่องอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
ที่โป๊แตกโดนจับได้แล้วก็น่าจะพอมีเนาะ
ห่วงเพิ่งโดนเลย
เล่าเลยค่ะเล่าเลย
เล่นเลยเป็นยังไงคะ
คือห่วงอ่ะพอถ่ายซีรีส์เสร็จใช่ไหมห่วงก็ให้รางวัลตัวเองในการซื้อแมว แล้วก็เอาไว้ในห้องแล้วก็ไม่บอกป๋า
เราแอบแมวในบ้านโดยที่หวังว่าจะไม่ให้ใครรู้เรื่องเหรอลูก ก็เลยโดน
บอกทุกคนแต่ไม่บอก
ไม่บอกป๋าอ๋อป๋าไม่รู้เหมือนในเรื่องเลยอ๋อ
เราก็อ้างเขาได้นะว่าเป็นการ in character นะ ไม่รู้ไง
แล้วตอนนี้ป๊ารู้หรือยัง
ป้ารู้แล้ว
ไม่รู้ก็ต้องรู้ตอนนี้แล้ว
ใช่ค่ะได้ประกาศออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มากันที่อวอกันบ้างค่ะในเรื่องนี้รับบทเป็นกงคุ้งอากงจอมขี้อำที่เป็นที่รักของหลานๆแต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกงคุ้งก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นคุณพ่อจอมเฮี้ยบมาก่อนใช่ไหมเอ่ยเล่า character ให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ character ไอ้ด้านจอมเฮียบเนี่ยเขาคงจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับแต่ว่า มากล่าวถึงตอนที่ เจอกับ ลูกชายและลูกชายโตแล้วก็คือคุณแบงค์เป็นหมอนะครับ ในเรื่องนะครับ ก็คือลูกชายโตแล้วล่ะนะฮะแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็คือมีแค่แบงค์คนเดียวที่ไม่รู้อย่างกงเนี่ยจะเก็บความลับไว้หมดเลยทุก generation ตั้งแต่ลูกมาจนถึงหลานฮะแล้วก็ไอ้ความเฮี้ยบเนี่ยมันหมดไป ด้วยความรัก รักแฟนรักเมียรักลูกนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดความคิดว่าตัวเองเคยผิดพลาดมาแล้วเพราะฉะนั้นอย่าทำตัวเองเนี่ยให้เป็น หนึ่งเดียว อย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง แล้วก็อย่ามาวางลูกหลานเนี่ยเอาไว้ในที่ที่ เราต้องการ เพราะว่าลูกหลานจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ลิควิด
ค่ะ
ที่จะมาลบข้อผิดพลาดเราได้
ไม่ได้
ฮะพูดไปไม่ได้เพราะเวลาเขาจ้องตามจะดุมาก
แววตา
ครับก็ประมาณนั้นฮะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรามันเป็นซีรีส์มินิซีรีส์ซึ่งสั้นจริงแต่ความหมายกับสาระนี่มันเยอะมากนะครับเพราะว่า มันสอนให้คนรู้ว่าคนรุ่นเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราต้องปรับตัวเราให้เข้ากับเด็กด้วย นะฮะแล้วก็จงเป็นผู้ให้ในสิ่งที่เขาชอบและจงเป็นผู้มอบในสิ่งที่เขาต้องการครับ
ปิดรายการได้เลยนะแต่คำถามยังไม่หมด
คมมากคมมาก
คำถามยังไม่หมดถามน้องๆกันบ้างดีกว่านะคะด้วยความที่เราเคยผ่านช่วงวัยรุ่นมาก่อนเนาะพี่แก้วพี่แหวนเนาะเราก็จะมีความแบบว่ารู้ว่าช่วงวัยเรียนมันจะต้องมีปัญหาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นความรักครอบครัวอะไรก็แล้วแต่อยากทราบว่าในละครใครมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง ซีรีส์สิฉันไปพูดละครเฉยเลยซีรีส์มินิซีรีส์
ตัวปันปันก็จะมีปัญหาเรื่องที่ ตัวปันปันอยากเป็นไอดอลแต่ว่าคุณพ่ออยากให้เป็นหมอค่ะแล้วปันปันก็เป็นนักศึกษาแพทย์
อ๋อ
แล้วก็ยังมีเรื่องความรักด้วยค่ะ
ใช่ก็จะเป็นไอติมละกันค่ะก็คือพอปันปันไปเป็นไอดอลอ่ะเหมือนมันต้องห่างกันนะคะก็มีเรื่องของแบบระยะทางแล้วก็เวลาอะไรอย่างเงี้ยที่ค่อยๆห่างออกมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มีปัญหาแล้วก็ต้องรอยติดตามว่าเราจะลงเอยกันยังไงในเรื่อง
เรามี
ส่วนกาวิ มีค่ะหมายถึงมีบทพูดไหม มีปัญหาไหมกาวิก็มีค่ะคือเหมือนกับว่ากาวิจะเป็น feel เหมือนหัวหน้าของหลานนี่คือเป็นน้องพี่แบงค์ค่ะก็จะมีความแบบว่าช่วยกันปกปิดความลับแล้วนิวจะเป็นเหมือนคนที่มี character แบบว่าดูช่วยทุกคนได้ดูเป็น safe zone แต่เอาจริงๆลึกๆแล้วกาวิก็จะมีความช่วยแต่เขาเอาไม่รอดอะค่ะ มันก็จะมีปัญหาของตัวเองแต่ว่าเราต้องช่วยทุกคนก่อนเดี๋ยวเรื่องเราเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เป็นคนเก่งของบ้านเลยล่ะ
ใช่
แล้วก็
เก่งมากเรื่องคนอื่น
แหม งั้นสุดท้ายนี้อยากจะให้ตัวแทนนะคะฝากมินิซีรีส์เรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อย เพราะว่าจะออกอากาศต้นเดือนพฤศจิกายนนี้แล้ว
เอาวอดีกว่าครับผม
พี่แต่ได้เป็นเสียง
พี่แบงค์สักหน่อย
ยังไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะเนี่ย
ขอเสียงคุณหมอมือปืนหน่อยครับ
เป็นหมอครับผมเรื่องนี้
อันนี้ใช่
ไม่ใช่มือปืนนะ โอเคครับแล้วเราจะได้ดูคนที่เป็นมือปืนมาตลอดนะครับมาเป็นพ่อ
ลืมกระสุนไว้ในคนไข้
ว่าจะดีแค่ไหนใช่นะครับก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันที่5กับวันที่12พฤศจิกายน 4 ทุ่ม 55 นาทีนะครับ
5 ทุ่ม 55
โอเคช่อง3กด33นะครับอย่าลืมนะครับติดตามมินิซีรีส์ครับอากงจ๋าป๊าไม่รู้ครับ
ขอบคุณทุกๆคนมากเลย
ขอบคุณครับ
อบอุ่นประทับใจเรื่องนี้พี่แก้วต้องไปดูเลย
น่าจะดูได้ทั้งครอบครัวเลย
ใช่ถูกต้องนะคะและช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามข่าวไอทีกับพี่ซีชปวีกันค่ะเพราะว่าเรื่องราวรอบนี้จะเป็นเกี่ยวกับการติดต่อหน่วยงานราชการเพราะว่าต่อจากนี้จะไม่ยุ่งยากเหมือนเดิมแล้วเขาจะเริ่มส่งเสริมให้มีการยื่นเอกสารดิจิทัลแทนค่ะจะเป็นยังไงติดตามในช่วงหน้าค่ะ
เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์ hand spray กลิ่นชาเขียว
ก๊าซหุงต้มพีที
มาติดตามข่าวไอทีกับ Daily C3 กันนะคะดิฉันซีฉัตรปวีค่ะ ต่อไปนี้นะคะคุณผู้ชมการใช้สำเนาบัตรประชาชนทุกครั้งที่ติดต่อหน่วยราชการนั้นจะหมดไปแล้วค่ะเพราะว่าปัจจุบันมีกฎหมายการปฏิบัติราชการทางการใช้อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วค่ะ
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศเผยแพร่พระราชบัญญัติพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พ.ศ. 2565 โดยใจความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ก็คือการส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐนำบริการทางอิเล็กทรอนิกส์มาประยุกต์ใช้เพื่อบริการสาธารณะและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนโดยหน่วยงานรัฐที่อยู่ภายใต้บังคับจะต้องมีช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ในการติดต่อสื่อสารทั้งระหว่างหน่วยงานรัฐด้วยกันระหว่างประชาชนกับหน่วยงานรัฐและผู้ประกอบการกับหน่วยงานรัฐสามารถทำได้โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะเช่นการโชว์เอกสารราชการที่เก็บไว้ในมือถือบัตรประชาชนทะเบียนบ้านใบอนุญาตต่างๆทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนรวมทั้งลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของภาครัฐและศักยภาพของประเทศโดยรวมด้วย
มาต่อกันที่เรื่องของรถยนต์รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยชอบให้ความสำคัญเซ็นเซอร์นอกตัวรถใช่ไหมเพื่อไม่ให้ขับชนคนชนของค่ะแต่ล่าสุดค่ายวอลโว่เขาเพิ่มเซ็นเซอร์ภายในตัวรถ เอาไว้ช่วยแก้ปัญหาลืมคนลืมเด็กลืมสัตว์เลี้ยง
ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะคะ เฉพาะในสหรัฐก็มีเด็กเสียชีวิตเพราะถูกลืมทิ้งไว้ในรถปีละกว่า 900 คน เพื่อแก้ปัญหานี้ทางวอลโว่จึงได้เพิ่มระบบเรดาร์เอาไว้ภายในห้องโดยสาร ซ่อนในแผงคอนโซลด้านหน้า เพดาน หลอดไฟ ให้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ทุกครั้งที่เราจะล็อกรถ ระบบจะใช้เรดาร์ตรวจสอบภายในว่ามีคนหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่เราลืมทิ้งไว้หรือเปล่า ถ้าพบเนี่ยรถจะล็อกไม่ได้ค่ะ พร้อมแสดงการแจ้งเตือนที่หน้าจอ จากนั้นระบบปรับอากาศในรถก็จะเปิดการทำงานโดยใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ เพื่อช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตที่เกิดจากโรคลมแดด เมื่อติดในรถที่มีความร้อนสูงๆเป็นเวลานาน รวมถึงภาวะตัวเย็นเกิน เมื่อจอดรถในที่หนาวจัดๆระบบเรดาร์ใหม่นี้จะใช้คลื่นความถี่ 60 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วโลกที่นำมาใช้กับรถยนต์ และทางวอลโว่เองก็ร่วมมือกับหน่วยงานในแต่ละประเทศ เพื่อให้ระบบใช้งานได้ทันที เมื่อความถี่นี้อนุมัติให้พร้อมใช้งาน
บางทีเราก็พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาจาก human error หรือความผิดพลาดในตัวของมนุษย์เองนะคะ ถ้าเราไม่ลืมเทคโนโลยีบางอย่างอาจจะไม่จำเป็นเลยก็เป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ ช่วงนี้ส่งต่อให้ผู้ประกาศหลักข่าวสามสีค่ะ แล้วมาติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคโนโลยีเป็นประจำทุกวันนะคะ
ปิดท้ายรายการของเราวันนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านเลยค่ะ ไปให้กำลังใจนักแสดงนะคะ แล้วก็ศิลปินรวมทั้งดิฉันกับพี่มาวินด้วยนะคะในคอนเสิร์ตสามสีสัญจรค่ะ
ค่ะ
ที่ครั้งนี้เราก็ยกทัพกันไปที่โคราชนะคะ ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ รายการข่าวสามสี ร่วมกับเทศบาลตำบลหัวทะเล ชวนแฟน ๆ ทุกคนไปร่วมสนุกกับคอนเสิร์ตสามสีสัญจร ณ สนามหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งครั้งนี้นะคะดิฉันและพี่มาวินจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรด้วย พร้อมด้วยทัพนักแสดงจากละครสาบซ่อนรัก ฟลุตชินพันธ์ สิงโตสกลรัตน์รวมถึงแก๊ปจักริน น้ำฟ้าธัญพัฒน์แป้งนันนิชา จากละครให้รักพิพากษารวมด้วยศิลปินวงมหาหิง เอิร์นเดอะสตาร์และหนุ่มๆ จาก Star Search Idol น้องพอลน้องแมน น้องเต้ และน้องปัน ที่พวกเขาเตรียมโชว์สุดพิเศษที่ซุ่มซ้อมกันมานาน ไปมอบให้กับชาวโคราช แอบ spoil นิดนึงนะคะว่าเนื้อเพลงนี้มีภาษาอีสานด้วย ก็ไปเจอกันได้เลยนะคะ ที่คอนเสิร์ตสามสีสัญจร ในวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคมนี้ ณ สนามหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา โดยกิจกรรมหน้างานนะคะ มีให้ร่วมสนุกมากมายเลย เริ่มตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป และที่สำคัญงานนี้เข้าชมฟรีตลอดงานด้วยค่ะ
คุณแหวน
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นพิธีกรมาหลายครั้งและสำหรับสามสีสัญจรเล่าให้ฟังหน่อยสิคะมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อุ้ยมันสนุกมาก คือทุกคนไปเหมือนปล่อยพลังอ่ะ โอ้ แล้วคือว่าเราก็ห่างหายกันมานานจากช่วงโควิด
ค่ะ
ตอนนี้นี่คือว่าตุนพลังไว้เยอะมาก พร้อมไประเบิดมากเลย รับรองว่าสนุกมันแน่นอนนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ชาวโคราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงอย่าลืมมาสนุกด้วยกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วค่ะขอขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แฮร์และชุดพิธีกรจากสีโหมดด้วยนะคะวันนี้เรา3คนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ